สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถ Eco Car เครื่อง หนึ่งจุดสาม คันนี้นะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้นะครับดูเลยนะครับโอ้สภาพรถสวยงามมากนะครับสีนี้เงาแวบเลยนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้านะก็จะมีคิ้วโครเมียมมาให้นะคิ้วโครเมียม ไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็คันนี้มีไฟ daylight มาให้แล้วนะครับผมอ่ะมีไฟ daylight มาให้แล้วนะด้านข้างนะครับด้านข้างล้อแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับแม็กเดิมจากโรงงานยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับยางปี สองพันสิบเก้า นะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามาเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้แล้วนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีปุ่มเปิดล็อกนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับอยู่ตรงนี้นะเราสามารถ เอากุญแจมาใกล้ๆแล้วก็เปิดล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มนะครับอ่ะด้านหลังนะครับก็ ไม่มีอะไรก็มือเปิดก็สีเดียวกันกับตัวรถเหมือนกันแม็กเดิมนะครับแม็กก็ไม่มีรอยนะครับคันนี้สีดำดูเงาเลยนะ อ่ะมาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีไฟท้าย เป็นรูปแบบของเขาเนาะมีไฟทับทิมมาให้นะโลโก้ Mazda สองนะครับคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะพร้อมจอ จอเขาเรียกจอข้างหน้านะครับผมก็คือสะดวกสบายนะเวลาถอยนะครับปลอดภัย นะ โอเคก็นะครับด้านหลังเนาะตรงนี้ก็มีเขาเรียกอะไรมีสปอยเลอร์อ่ามีสปอยเลอร์เป็นเล็กๆมาให้นะครับผมนะ โอเคนะครับก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยอ่าเซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้แล้วมีกล้องถอยหลังด้วยเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับคันนี้นะโอเคเราดูภายนอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับคันนี้นะครับกุญแจก็คือเป็นกุญแจ keyless นะครับก็คือเราสามารถ นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะ รถก็จะเปิดนะครับผม ภายในนะครับผมก็จะเป็น ตกแต่งด้วยสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำนะครับตัดกับสีเทาขาวนะครับอ่าพวงมาลัยสีดำมีแถบโครเมียมนิดหน่อยนะแล้วก็มีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้มี cruise control มาให้นะครับคันนี้มีจอกลางมาให้พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวแผงควบคุมวิทยุนะครับอยู่ตรงแถวแถวเกียร์นะครับแถวคอนโซลกลางนะ ก็ถือว่าสภาพเนี่ยสวยสวยนะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะครับ นะครับก็เสียงเครื่องก็ยังใช้ได้นะครับผมแอร์เย็นปกตินะครับ อ่า นะก็พวงมาลัยหนังนะครับไม่มีรอยนะครับเพดานก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพดานไม่มีรอยอะไรเนาะเบาะไม่มีขาดนะครับ นะหนังก็ถือว่าใช้ได้แหละนะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้งานมาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะก็ผมตีไปแสนสี่แล้วกันเพราะว่าเหลืออีกประมาณสักเจ็ดสิบกิโลก็ถึงแสนสี่แล้วนะครับผมคันนี้นะ อ่ากล้องถอยหลังนะครับอย่างที่บอกนะกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วสะดวกสบายนะครับ คันนี้นะครับมีตัวเซ็นเซอร์วัดน้ำฝนนะครับก็คือสามารถใช้งานตัว ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติได้นะครับผม นะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับสำหรับสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับว่าข้างหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะครับห้องเครื่องคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยนะครับก็คือไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับนะโอเคคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับ SKYACTIV นะ อ่าที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับเหมือนเดิมเลยฝากระโปรงนะครับดูนะครับไม่มีรอยแกะนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะครับไล่ลงมานะครับแก้มน็อตแก้มไม่มีรอยแกะนะครับน็อตอื่นๆหัวโช้คหรือน็อตยึดเครื่องนะครับทุกอย่างครับยังมี mark โรงงานนะครับไม่มีรอยแกะนะครับผมอ่า ตัวฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์มอกนะครับก็ยังอยู่นะครับ นะแล้วก็มาดูด้านซ้ายบ้างนะครับแก้มนะครับหัวน็อตนะครับไม่เคยแกะนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยครับเรารับประกันนะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคลมซากแน่นอนนะครับหากพบเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วนะครับ นะ โอเค หลังจากที่เราได้ดูสภาพภายนอกภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันไปแล้วนะครับอ่ะคันนี้นะครับผมอยากจะแจ้งราคานะครับว่าเราเนี่ยขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นยางปียี่สิบสี่เลยนะครับผมนะแล้วก็เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามีทีมเซลล์บริการอยู่แน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะผ่อนเบาๆประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน กว่าบาทจัดได้เต็มตลอดสัญญานะครับผม สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ